ค่ะนัตตี้ M&N Ford ค่ะวันนี้นัตตี้พามาดูนะคะ เป็นรุ่น XLS ที่มาพร้อมกับชุดแต่งโหดแกร่งนะคะ เหล็กรอบคันเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 919,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า จับคู่นะคะมากับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเลย เป็น XLS สีดำนะคะ ตอนนี้นะ XLS ที่มีให้เลือกนะคะ ก็จะมีสีดำ สีเทาดำนะคะ แล้วก็สีขาว สีบรอนซ์เงินตอนนี้รถยังขาดอยู่นะคะ เรามาดูชุดแต่งของคันนี้กัน ทางด้านหน้าที่เห็นเลยค่ะจะเป็นชุดแต่ง Victor นะคะ ตัว Victor จะเปลี่ยนแค่กระจังหน้าเท่านั้นนะคะ สเกิร์ตกันชนหน้า ก็จะติดประกบเข้าไปกับตัวกันชนเดิมของตัวรถจะไม่ได้ถอดกันชนเดิมออกนะ เดี๋ยวเรามาดูกระจังหน้ากันก่อนเลย คันนี้นะคะ ตัวรถสีดำแต่โดดเด่นด้วยสีม่วงนะคะ ลูกค้าชอบสีม่วงเนาะตัวกระจังหน้ามาพร้อมกับงานที่เป็นสีดำเงาโดดเด่นเลยค่ะ และฟอนต์ฟอร์ดสีดำเงา ตัดด้วยสีม่วงนะคะ ไฟ LED 3 จุดติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยคันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีเหลืองนะ ทางด้านข้างค่ะ ของตัวกระจังหน้า สัญลักษณ์นะคะ เอกลักษณ์พิเศษหรือที่ดูโดดเด่นเลยของเขาก็จะเป็นตัวไฟนะคะ ที่เป็นรูปตัว C LED สีขาวมาให้แบบนี้เลยค่ะ ทางด้านบนค่ะเป็นสกู๊ปทรงฟิต ตัวงานนะคะมาเป็นสีดำด้าน พร้อมกับตัดกับสีดำเงาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ และก็สีม่วงเท่ากับสกู๊ปคันนี้ค่ะทำทั้งหมด 3 สีเลยนะ สเกิร์ตกันชนหน้าค่ะเป็นชุดแต่งของ Victor ลูกค้าให้ทำสีนะคะ เป็นสีดำเงาทั้งชิ้นเลยนะคะ ตัวงานก็จะติดประกบเข้าไปกับ ตัวกันชนเดิมของตัวรถจะไม่ได้ถอดออกนะ ไฟหน้าของรุ่นนี้เป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟสีแคมป์ค่ะ ที่เป็น Daytime Running Light LED สีขาวมาให้แบบนี้เลยนะ ติดตั้งครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงาค่ะ คิ้วล้อทางด้านข้างค่ะ เป็นคิ้วล้อชุดแต่งของ Victor นะคะ ลูกค้าให้ทำเป็นสีดำเงาสวยๆ โดดเด่นแบบนี้เลย การติดตั้งงานนะคะ จะติดตั้งเข้าไปกับตัวหมุดเดิมที่เราถอดคิ้วล้อเดิมออกนะคะ แล้วก็ติดด้วยน้ำยา primer 3M ค่ะ เก็บขอบนะคะ ด้วยยางให้อย่างเรียบร้อยเลยช่วยยืดอายุนะคะ การใช้งานของตัวคิ้วล้อเพราะว่ามันจะกันค่ะไม่ให้น้ำเข้าไปในส่วนของตัวคิ้วล้อนั่นเอง ช่วงล่างคันนี้นะคะ ทางด้านหน้าและทางด้านท้ายจัดทรงยกสูงให้ 2 นิ้ว เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงและปีกนกปรับองศาค่ะ มาดูล้อแม็กกัน ล้อแม็กนะคะ เปลี่ยนให้เป็นขอบ 20 เลยคันนี้ลูกค้าเลือกมานะคะ เป็นลายก้านมาเวลแบบนี้เลยค่ะ สีดำเงาปัดด้วยสีม่วงนะคะ โดดเด่นเลยเนาะรัดเข้ากันกับยางค่ะ ตัวยางนะคะจะซีรีส์ 33คูณ 12.5 R 20 ยางตัวนี้จะเป็นยาง AT ของโอตานิเลยนะ XLS 2025 ค่ะ กระจกมองข้างจะมาเป็นสีดำด้าน พร้อมกับไฟเลี้ยวที่เห็นเด่นชัดแบบนี้เลย มาพร้อมกับระบบค่ะ ปรับไฟฟ้าแต่ยังไม่ได้พับไฟฟ้านะคะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกค่ะ ติดตั้งให้รอบคันเลย คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็น 60% รอบคัน แล้วก็นัตตี้ติดเป็นคิ้วกันสาดให้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของศูนย์แท้เลย เอามือลูบทางด้านในมีโลโก้ฟอร์ดตัวนูนอยู่อันนี้ของศูนย์แท้แน่นอน เรามาดูสติกเกอร์ของคันนี้กัน นอกจากตัวรถสีดำนะคะ และชุดแต่งที่เป็นสีม่วงตัดมาแล้วนะ แล้วดูสติกเกอร์ค่ะ ลายสวยๆแบบนี้เลยนะ ลูกค้าเลือกลายมาเองนะคะ ใครอยากได้ลายแบบไหนบอกนัตตี้ได้เลยนะ แล้วนัตตี้ก็มีลายให้เลือกนะคะ ไม่ต่ำกว่า100 ลายเลยค่ะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนก็เป็นสีดำเงาเรามาดูบันไดเหล็กกันค่ะ บันไดเหล็กตัวนี้จะเป็นของ TWI นะคะ ตัวงานมาเป็นสีดำจริง ๆ ตรงนี้ค่ะเขาจะมาเป็นสีแดง แต่ว่านัตตี้ก็ทำให้นะคะ เป็นสีม่วงลูกค้าชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวบันไดเหล็กอันนี้ค่ะ เวลาเปิดประตู เขาจะมีเป็นไฟ LED นะคะ ส่องสว่างทางเดินมาให้ด้วยเวลาก้าวขึ้นก้าวลง อันนี้มีประโยชน์เลยค่ะ มาดู roll bar เหล็กกัน roll bar เหล็กแขนยาวท่อคู่ของ Outlander นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Thunder ตัวงานมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้งานได้นะคะ ผูกของรัดของได้เลยนะ เวลาขนของแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถผูกรัดของใช้งานกับเขาได้เลย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 กับไฟถอยที่เป็นไฟ LED สีขาวมาให้ด้วยค่ะ ทางด้านท้ายนะคะ อัปเกรด ไฟท้าย Full LED แบบเต็มระบบให้สวยๆ แบบนี้เลย ครอบไฟท้ายสีดำเงาค่ะ ครอบฝาปิดกระบะท้ายฟอร์ดนะคะ แบบเว้าโลโก้ตัวงานมาเป็นสีดำด้าน ฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านตัดกับสีม่วงแบบโดดเด่นเลยนะอะคริลิกเรนเจอร์ตัวนูนก็เป็นสีม่วงค่ะ และกันชนท้ายเหล็กของ Outlander รุ่นการ์ดมาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ คันนี้ก็ทำให้เป็นสีม่วงเช่นเดียวกัน ตัวห่วงลากจูงนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะ เพราะการติดตั้งกันชนท้ายค่ะ ช่างเขาจะติดตั้งเข้าไปกับแชสซีของตัวรถ นอกจากเขาจะมีห่วงลากจูงมาแล้วนี่ค่ะ เขายังมีเป็นไฟ LED มาให้ด้วย ตัวนี้เป็นไฟถอยนะ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ ไฟตัวนี้จะติด อันนี้มีประโยชน์เหมือนกันนะ เวลาที่จอดรถในที่มืดอะค่ะ เราอาจจะไม่มันไม่มีไฟเนาะ ใส่เกียร์ถอยหลังภาพค่ะ ที่เป็นตัวกล้องถอยหลังมันจะขึ้นที่หน้าจอโซนกลางของตัวรถ ไฟตัวนี้ติดด้วย ไม่ใช่แค่ไฟตัวนี้นะคะ ไฟที่ roll bar ที่เป็นไฟ LED สีขาวก็จะติดด้วยค่ะ ตัวนี้ก็มีประโยชน์เลยเวลาเราใช้งานใช้รถในที่มืดเนาะ เดี๋ยวมาดูทางด้านในต่อกันอีกสักนิดนึง XLS ปี 2025 เขาจะมาพร้อมกับเบาะหนังแท้จากโรงงานสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทามาให้แบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า หน้าปัดแสดงผลค่ะ ตัวนี้จะแสดงผลการใช้งานตัวรถนะคะ สำหรับหน้าจอโซนกลางของรุ่น XLS ค่ะ จะมีขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย ผ้ายางปูพื้นกระดุมเข้ารูปนะคะ ก็ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะ ใครอยากได้สไตล์การแต่งแบบนี้แคปหน้าจอนะคะ แล้วทักหานัตตี้ได้เลย หรือยังไม่ถูกใจเลื่อนดูรีวิวนัตตี้ได้เลยมีหลายคลิปมากๆค่ะ เลือกชุดแต่งในแบบที่ลูกค้าชอบและโดนใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วทักหานัตตี้ช่องทางการติดต่อของนัตตี้จะอยู่ทางด้านล่าง หรือว่าถ้าเร่งด่วนนะคะ ยกหูกลิ้งกลางโทรหานัตตี้ได้เลย อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ รุ่นอะไรบ้างชุดแต่งนะคะ หล่อดุดันขนาดไหนกดติดตามนะคะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ